บริการนำเข้าเฟอร์นิเจอร์จากฮ่องกงมาไทยนะครับ ทำไมต้องเลือกจากประเทศฮ่องกง มีดีไซน์หรูคุณภาพระดับโลก ส่งตรงถึงบ้านคุณ หากคุณกำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์สไตล์โมเดิร์น luxury หรือมินิมอลคุณภาพสูง ฮ่องกงคือแหล่งรวมสินค้าดีไซน์ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย เพราะที่นั่นรวมมาจากยุโรป จีน แผ่นดินใหญ่และดีไซน์ระดับชาติไว้มากมาย มีดีไซน์ระดับสากล วัสดุพรีเมียมคุณภาพสูง ราคาคุ้มค่า ก็หากต้องการนำเข้าจากฮ่องกงมาไทย ไม่ว่าจะเป็นโซฟาหนังแท้ ผ้าไหมผสม โต๊ะหินอ่อน โต๊ะกาแฟ ชั้นวางทีวี เก้าอี้ดีไซน์หรู เก้าอี้สำนักงานนะครับ ผมว่าเก้าอี้สำนักงานอ่ะเหมาะเลย ถ้าท่านจะเป็นผู้บริหาร หรือแม้กระทั่งโต๊ะเครื่องแป้ง โคมไฟตกแต่งบ้านต่างๆ ก็ติดต่อได้ที่แฟนเพจ GealTon Import Line Official @272VXIPR นะครับ สแกน QR Code ที่นี่ บริการนำเข้าสินค้าจากฮ่องกงมาไทยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ นี่นะครับผม ติดต่อได้ที่นี่เลย สแกนนี่ ครับสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ